สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิว เอิมจะมาสอนวิธีทำ ดี ไอ วาย สมุดกันนะคะ สมุดที่จะใช้วันนี้เป็นสมุดดอทค่ะ จะเป็นลายเส้นนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีสมุดดอทนะคะ เล่มนี้ซื้อมา สิบแปด บาทนะคะ ลิควิดกับเอิมปากกานะคะ ลิควิดกับปากกานะคะ แล้วก็ coloring brush pen นะคะ ก็คือปากกาเมจิกระบายสีนะคะ แต่ว่าหัวจะเป็นแปรง brush นะคะ ของต่อไปขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูอันนี้อยู่ในบอลนะคะของ แอล แอล อ่า อันนี้จะมีสติกเกอร์เป็นแบบว่าซาริโอค่ะนะคะ เทปซาริโอเดี๋ยวแกะให้ดู เป็นแบบนี้นะคะ นี้ได้มานานแล้ว ก็เป็นสติกเกอร์ชินนามอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้หมดนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับหมดทุกอันนะคะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ Sanrio Character นะคะ เป็นอันนี้อันเล็กนะ ก็จะอีกอันนึงจะเป็น Bad Bad Maru นะคะ Bad Bad Maru โอเค ก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นคละค่ะ ผมก็จะมีแบบว่าที่เป็นเรียกว่าซาริโอ ไม่ใช่ซาริโอของกินนะคะ เป็นก็ชินนามอนค่ะ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ก็มีแค่นี้แหละค่ะ โอเค เก็บก่อนก็เดี๋ยวเราจะมาสอนตกแต่งสอนแบบว่าเขียนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงสติกเกอร์กันนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มจากตกแต่งหน้าแรกกันก่อนเลย ก็ brush pen มา สีสวยมากนี่ โอเค เดี๋ยวจะเขียนด้วยสีฟ้าก่อนนะคะ
โอ้ตายตายตายยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยจะไปรับทันไหมเนี่ย โอ๊ย
มาได้แล้วนะคะ หน้าปกนะคะ หนูก็จะเขียนว่า my note แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลงสติกเกอร์กันนะคะ เปิดมาหน้าแรกเลยนะคะ เราจะมาเขียนแนะนำตัวเองนะคะ พร้อมกับแปะสติกเกอร์ค่ะ วันนี้หนูจะมาโชว์แค่หน้าแรกนะคะ กับหน้านี้ค่ะ หน้าสอง ส่วนไดอารี่เนี่ยเดี๋ยวหนูก็จะไปจดมานะคะ โอเค มาเริ่มทำกันเลย เสร็จแล้วนะคะ หนูก็ตกแต่งด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดหน่อยก็พอเยอะมากมันจะดูรุงรังนะคะ ค่ะ ต่อไปหนูก็จะมาเขียนอะไรข้างล่างนิดนึงค่ะ นี่นะคะ หนูก็เขียนว่า my collection ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับที่เราจะมาติดสติกเกอร์ตกแต่งกันค่ะ ไปติดแต่งกันเลย มาแล้วนะคะ เคลียร์ของก่อน ก็เอาสติกเกอร์ของเราเข้ามาเลยนะคะ เปิดหน้าแรก เราเริ่มตกแต่งกันเลย หน้าสำหรับหน้าแรกนะคะ หนูจะใช้สติกเกอร์ในหอคละนะคะ อันนี้เลย เก็บกัน เริ่มเลยนะคะ เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับการ ดี ไอ วาย สมุดของหนู อันนี้นะคะหนูก็ครอบคลุมตรง dot นะคะ เกือบเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าคือแบบว่าคำว่า dot มันใหญ่นะคะ หนูก็อาจจะเอาอะไรมา blend in นะคะ ให้มันแบบว่าเคลียร์เคลียร์ไปนะคะว่าไม่มีนะคะ หนูเขียนข้างบนหัวกระดาษว่า my note นะคะ หรือว่าสมุดของฉันค่ะ หน้าแรกนะคะจะมีชื่อหนูอยู่เขียนว่าเทียนนะคะ T H I E N นะคะ แล้วหนูก็เขียน tips ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังค่ะ If you did something make it impossible ถ้าคุณทำอะไรบางอย่างอยู่ทำให้มันกลายเป็นจริง เหมือนแบบว่าถ้าเรามีฝันเนี่ยให้ทำให้มันกลายเป็นจริงนะคะ แล้วก็จะมี collection นะคะเทียนเทียน Love บี พี บี พี คือ Blackpink นะคะ แล้วก็ my collection หนูก็จะมีสติกเกอร์ของ Cinnamon Roll เป็นทั้งกลุ่มนะคะ เป็น Spiral Character แล้วก็ Bad Bad มารุนะคะ แล้วก็เป็นเทปของ Kitty นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย